ดิฉันทนายแจม ศศินันท์ ธรรมนิธินันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตสิบเอ็ดเขตสายไหมพรรคประชาชนค่ะดิฉันนะคะนอกจากการเป็นสสแล้วเนี่ยฉันเป็นอดีตทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนค่ะที่ก่อตั้งหลังประหารเพียงแค่สองวันเท่านั้นขออภิปรายรายงานฉบับนี้ในฐานะกรรมาธิการเสียงเบาแขนสั้นค่ะยกมือทีท่านประธานก็มองไม่ค่อยจะเห็นนะคะเป็นตัวแทนกรรมาธิการหลังห้องค่ะที่มีคุณหมอเชิดชัยเป็นผู้เพื่อนร่วมแก๊งในกรรมาธิการนะคะท่านประธานคะคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ค่ะเรามาจากต่างพรรคการเมืองกันค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นตรงกันมากๆในชั้นกรรมาธิการก็คือว่าการนิรโทษกรรมเนี่ยมีความจำเป็นเร่งด่วนและควรจะเกิดขึ้นในยุคนี้ที่สุดค่ะนั่นคือยุคที่พรรคการเมืองที่ประชาชนเคยเชื่อว่าอุดมการณ์ต่างกันสุดขั้วราวฟ้ากับเหวเนี่ยกลับมาจับมือปรองดองลืมอดีตกันได้แบบที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นในชาตินี้แล้วทำไมการนิรโทษกรรมประชาชนเนี่ยถึงจะเกิดขึ้นไม่ได้คะท่านประธานคะสิ่งที่เราถกเถียงกันจริงๆและมีความเห็นที่แตกต่างกันมากในชั้นกรรมาธิการนั่นก็คือการรวมคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองไว้หรือไม่อย่างที่ท่านลอรี่ได้บอกเอาไว้นะคะและที่ห้องเราพยายามจะหลีกเลี่ยงมาใช้คำว่าคดีที่มีความละเอียดอ่อนดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ยืนยันทุกครั้งตั้งแต่ประชุมครั้งแรกจนวันสุดท้ายว่าความสำคัญความจำเป็นเร่งด่วนและเหตุผลที่เราต้องนิรโทษกรรมประชาชนคดีการเมืองทุกคดีไม่มีข้อยกเว้นและไม่มีเงื่อนไขใดๆนักการเมืองจับมือกันได้ทำไมจะต้องมีปัญหากับการนิรโทษกรรมประชาชนคะคุณทักษิณกลับบ้านได้เรามีปัญหาอะไรกับการที่จะนิรโทษกรรมให้ผู้ลี้ภัยคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองให้ได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติบ้างท่านประธานคะเพื่อนสมาชิกทุกท่านคะทำไมดิฉันทนายแจมศศินันท์เนี่ยถึงอินเรื่องนี้นักจนประธานชูศักดิ์เองก็ให้ฉายาดิฉันว่าทนายใหญ่ค่ะใหญ่สุดคงจะเป็นหลังของดิฉันนะคะเพราะว่าดิฉันแบกเอาความหวังความเชื่อของประชาชนของลูกความดิฉันของเพื่อนร่วมอุดมการณ์มากมายที่ลี้ภัยไปบ้างถูกอุ้มหายบ้างเสียชีวิตไปบ้างหรือยังอยู่ในเรือนจำที่ร้อนอบอ้าวในขณะที่พวกท่านเนี่ยพวกเราเรากันนั่งอยู่ในห้องแอร์เย็นๆตอนนี้ค่ะยังมีอีกหลายชีวิตที่กำลังเดินถอยหลังเข้าเรือนจำทีละคนสองคนค่ะพวกเขายังรออย่างมีความหวังค่ะการนิรโทษกรรมคือความหวังของพวกเขาค่ะพวกเราทุกคนในห้องนี้ทุกพรรคการเมืองคือความหวังของพี่น้องประชาชนค่ะท่านประธานคะเรามีการเชิญแกนนำทุกฝ่ายทุกบริบทการเมืองตลอดความขัดแย้งทางการเมือง ยี่สิบ กว่าปีทุกม็อบมาในห้องกรรมาธิการเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมค่ะคำถามหนึ่งที่เราโยนไปให้แกนนำทุกคนในวันนั้นเนี่ยคือทุกคนเห็นด้วยหรือไม่ถ้าจะมีการรวมคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ทุกคนเห็นด้วยนะคะ ฟังดิฉันช้าๆชัดๆนะคะ แกนนำทุกยุคทุกสมัยเห็นด้วยกับการรวมคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองค่ะ แล้วกรรมาธิการที่ไม่เห็นด้วยไม่แสดงความคิดเห็นทำไมถึงมีปัญหาดิฉันก็ไม่เข้าใจ ดิฉันขอฝากท่านประธานไปยังเพื่อนสมาชิกทุกท่านค่ะว่าการนิรโทษกรรมไม่ใช่การแก้กฎหมายไม่ใช่การยกเลิกกฎหมายค่ะแต่เรากำลังจะรีเซ็ตให้ประชาชนเนี่ยเขาได้มีโอกาสกลับไปเริ่มใหม่ ให้ได้ใช้ชีวิตปกติให้ได้รับการศึกษาให้ได้ประกอบอาชีพให้ได้มีความฝันในประเทศไทยเหมือนที่ท่านนายกได้บอกเอาไว้ในวันที่ได้รับตำแหน่ง แต่พอเป็นประชาชนดิฉันไม่เข้าใจว่ามันติดขัดปัญหาอะไรตรงไหนนะคะ ทำไมเราจะก้าวข้ามความขัดแย้งด้วยการนิรโทษกรรมประชาชนโดยที่ไม่ต้องทิ้งกลุ่มไหนไว้ข้างหลังไม่ยกเว้นไม่กำหนดเงื่อนไขไม่ได้คะ พวกเขาไม่ได้จับอาวุธไม่ได้เข่นฆ่าฟันกันนะคะ ลูกความคนหนึ่งของดิฉันค่ะเป็นลูกความที่อายุน้อยปัจจุบันก็ระหกระเหินไปอยู่ที่อื่น เขาถามแม่ของเขาว่า ทำไมทุกประเทศจะต้องการตัวเขาหมดเลย ทุกประเทศแย่งตัวเขาหมดเลย เพราะเขามีความรู้ความสามารถแต่ทำไมประเทศไทยถึงไม่ต้องการเขา และถ้าได้รับการนิรโทษกรรมโดยต้องมีเงื่อนไขที่ลดทอนอุดมการณ์พรากจิตวิญญาณของเขาไปเนี่ยเขาขอตายนอกประเทศดีกว่า ลูกความของดิฉันคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองหลายคนเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศค่ะ ทุกท่านในที่นี้อย่าได้ดูถูกอุดมการณ์ของนักกิจกรรมหรือเยาวชนในยุคนี้เลยค่ะ อย่าเอาความไร้อุดมการณ์ของพวกคุณบางคนเนี่ยมาทำลายความคิดความเชื่อของพวกเขาด้วยการตั้งเงื่อนไขใดๆเลย และความผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสองที่หลายๆท่านออกมาโต้แย้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ จะมีสักกี่คนที่รู้คะ ว่าพฤติการในคดีมันเป็นอย่างไร ดิฉันเป็นทนายความในคดีค่ะ หลายคดีเลย พฤติการในคดีไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ มาตราหนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ยที่มันดูชื่อข้อหาคดีน่ากลัวเหลือเกินเนี่ยพฤติการคดีคือยกฟ้องไปแล้วนะคะ หนึ่งหนึ่งสองหลายคดีก็เป็นการคดีการเมืองโดยแท้ค่ะ หากเรานิรโทษกรรมโดยไม่รวมคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยดิฉันไม่เห็นประโยชน์อะไรเลยที่จะนิรโทษกรรมเพราะจะขัดต่อเจตนารมณ์ที่เราจะต้องการยุติความขัดแย้งตามที่ท่านสมาชิกบางท่านได้กล่าวไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะดิฉันเป็นทนายความคนหนึ่งนะคะทุกท่านและลูกความของดิฉันเนี่ยมักจะบอกว่าดิฉันเป็นทนายความคนแรกของพวกเขา คดีส่วนใหญ่ที่ฉันทำดิฉันว่าเกือบ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองค่ะ ดิฉันถึงเข้าใจถึงพฤติการคดี และได้แบกแฟ้มหนาๆไปอธิบายให้กรรมาธิการหลายคนรู้สึกและเข้าใจอย่างที่ฉันต้องการจะสื่อสาร หลายๆท่านเข้าใจค่ะ แต่ก็ต้องทำตามมติพรรค ท่านอาจจะไม่ได้กล้าหาญมากพอที่จะพูดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ ท่านที่มีจุดยืนไม่รวมหนึ่งหนึ่งสองในห้องนี้เนี่ย จะมีสักกี่คนคะ ที่จะมาเปิดแฟ้มคดีดูกับกับดิฉันว่าเนื้อหาคดีจริงๆมันเป็นอะไรกันแน่ มาดูถึงพฤติการในคดีด้วยกัน มีหลายคดีที่เป็นผู้ป่วยจิตเวชค่ะ มีหลายคดีที่ถูกกลั่นแกล้งกันอย่างจริงๆ ผู้ท่านอย่าไปจินตนาการถึงแค่ว่าหนึ่งหนึ่งสองจะเป็นคดีที่เป็น ฆ่าฟันหยิบมีดขึ้นมาหยิบปืนขึ้นมาขนาดนั้นนะคะเขาเป็นคนธรรมดาเหมือนพวกเราเนี่ยแหละค่ะ ดิฉันอยากให้เพื่อนทุกท่านเข้าใจว่า
ท่านสมาชิกสรุปนะ
ค่ะ ดิฉันเชื่อมั่นนะคะในวิจารณญาณของทุกท่านในห้องนี้ค่ะเชื่อมั่นในสติปัญญาของทุกท่านค่ะอยากให้ทุกท่านเปิดใจและให้โอกาสประชาชนที่ต้องถูกดำเนินคดีจากการแสดงออกทางการเมืองโดยที่ไม่ต้องทิ้งกลุ่มไหนไว้ข้างหลังนะคะให้โอกาสประชาชนค่ะ และในเรื่องของขอตอบท่านลอรี่สักครู่หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องสถิตินะคะสถิติจริงๆเนี่ยมันมีเป็นหลักแสนคดีก็จริงนะคะแต่ถ้าเราต้องการจะ คัดแยกออกมาเป็นคดีที่เกี่ยวกับคดีการเมืองจริงๆดิฉันมั่นใจว่าคดีการเมืองจริงๆมีไม่ประมาณแค่หลักหมื่นหรืออาจจะน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอาตัวเลขจำนวนมากที่ไม่ได้คัดกรองที่มีเจตนาทางการเมืองเนี่ยมาเปรียบเทียบกับคดีหนึ่งร้อยสิบสองแบบนี้เนี่ยมันเป็นการเปรียบเทียบที่ผิดฝาผิดตัวค่ะและหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้มีแค่หลักร้อยในห้องกรรมาธิการงบประมาณฉันขอเอกสารจากสำนักงานอัยการพบว่าคดีหนึ่งสองมีอีกหลายพันคดีนะคะที่เราไม่ได้เข้าถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องตัวเลขเนี่ยเราไม่ต้องไปพูดถึงมันเลยดีกว่านะคะ
ครับ ครับ โอเคนะ
ก็อยากให้ทุกท่าน อีกสักครั้งค่ะดิฉันมีโอกาสอยากพูดตั้งแต่ครั้งที่แล้วไม่ได้พูดกับท่านประธานอยากชวนทุกท่านในที่นี้ค่ะถ้าใครที่ยังเคลือบแคลงสงสัยในคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมีความกังวลมีความไม่เข้าใจ เราคุยกันข้างล่างได้ดิฉันยินดีที่จะเอาแฟ้มคดีในแต่ละคดีมาคุยกับพวกท่านและให้พวกท่านเข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้นและได้จะได้เห็นใจและช่วยกันโหวตรับร่างรายงานในฉบับนี้และให้โอกาสประชาชนกลับมาใช้ชีวิตปกติสักทีเหมือนที่พวกท่านจับมือกันตั้งรัฐบาลค่ะขอบคุณค่ะ
เรียน ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมชัยธวัฒน์ตุลาธนในฐานะ กรรมาธิการวิสามัญนิรโทษกรรมนะครับ เอ่อด้วยระยะเวลาที่จำกัดก็จะขอชี้แจง รวมถึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็น มุ่งเน้นไปที่ประเด็นที่มีความเห็นต่างกันเยอะก็คือว่าเราควรพิจารณานิรโทษกรรมคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่ นะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมก็ พยายามรวบรวมความคิดเห็นนะครับสำหรับ ท่านสมาชิกที่ เห็นว่า ไม่ควรจะพิจารณานิรโทษกรรมคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลที่เห็นว่าคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นไม่ใช่เรื่องการเมืองแต่เป็นเรื่องความ มั่นคงนะครับนิรโทษกรรมไม่ได้นะครับ หรือ บางท่านอาจจะเข้าใจผิดว่าคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นเราไม่เคยมีการนิรโทษกรรมมาก่อนซึ่งผมในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมเองได้ชี้แจงนะครับกับท่านสมาชิกไปแล้วว่าเราเคยมีการนิรโทษกรรมคดีหนึ่งสองมาแล้วในคดีหกตุลานะครับ บางท่านก็ เห็นว่าถ้าเราไป นิรโทษกรรมหมดเลยทุกคดีบ้านเมืองจะไร้ขื่อไร้แปร นะครับแล้วก็ที่สำคัญมากๆหลายท่านก็เห็นว่าการนิรโทษกรรมนั้นต้องบรรลุวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ไม่นำไปสู่ความแตกแยกอีก แล้วก็หลายท่านก็ ไม่เห็นด้วยนะครับด้วยเหตุผลของความ จงรัก ภักดีและต้องการที่จะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทยนะครับ ผมเองก็ อยากจะชี้แจงแล้วก็แลกเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ในหลายๆประเด็นแบบนี้นะครับ อันดับแรกสำหรับ ท่านที่เห็นว่าคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นไม่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองอย่าง ในรายงานของอนุกรรมาธิการซึ่งอยู่ในรายงานกรรมาธิการด้วยเนี่ยก็ พิจารณาเห็นนะครับโดยพฤติการนะครับแล้วก็โดย จำนวนสัดส่วนคดีที่อ้างอิงตามเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองโดยเฉพาะหลังการรัฐประหารสองครั้งหลังสุดเนี่ย ก็เห็นว่ามีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองอย่างแยกไม่ออกนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หลายท่านก็ยังเห็นว่า ถ้าเรานิรโทษกรรมไปแล้วก็จะยิ่งเป็นการ ไปส่งเสริม ให้มีประชาชนบางกลุ่ม ไปกระทำผิดกฎหมาย อีกหรือไม่นะครับบ้านเมืองจะไม่มีขื่อไม่มีแปร ผมคิดว่าเราต้อง เอาให้ชัดเจนนะครับว่าการนิรโทษกรรมนั้น ไม่ใช่การยกเลิกกฎหมายไม่ยกเลิกฐานความผิดนะครับและมี และมีเป้าหมายนะครับเพื่อการให้อภัยกัน นะครับ ในช่วงเวลาที่ มีความขัดแย้งทางการเมืองที่จะสร้างความปรองดองสมานฉันท์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคดีหรือฐานความผิดเรื่องอะไรนะครับแล้วไม่ได้เป็นการไป รับรองว่าผู้ที่ถูกดำเนินคดีนั้น ไม่ได้กระทำผิดหรือ กระทำผิดนะครับ การสมานฉันท์นั้นการออกกฎหมายนิรโทษกรรมนั้น มีความชัดเจนนะครับมีเป้าหมายทางการเมืองในแต่ละ ช่วงเวลานะครับเพราะถ้าเรามองว่าการนิรโทษกรรมนั้นจะยิ่งเป็นการส่งเสริมคนไปกระทำผิด บ้านเมืองไม่มีกฎหมายไม่มีขื่อไม่มีแปรทั้งนั้นเนี่ย เราก็ไม่ควรจะพิจารณานิรโทษกรรมคดีฐานความผิดไหนเลยนะครับ เราอาจจะต้องทบทวนการอภัยโทษเสียด้วยซ้ำ ถ้าเราเชื่อในตรรกะความเห็นแบบนี้นะครับ ในทางกลับกันนะครับ หากเราพิจารณานิรโทษกรรมคดีการเมืองอื่นๆ ทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นไว้เฉพาะความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ สำหรับท่านที่ มีความจงรักภักดีและก็ต้องการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ผมเองก็อยากจะ ชวนให้ท่านคิดในมุมกลับนะครับว่าถ้าเรานิรโทษกรรม เกือบทุกข้อหาเลยยกเว้น หนึ่งหนึ่งสอง เราปรารถนา จะให้สังคม จำนวนหนึ่งคิดเห็นอย่างไรต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราหรือต่อความผิด ตามมาตรา กับมาตราหนึ่งหนึ่งสองผมคิดว่า เราต้องระมัดระวัง ประเด็นแบบนี้ให้รอบคอบนะครับ เรามี เราสำหรับผู้ที่จงรักภักดีผมอยากจะเชิญชวนว่าเราก็ต้องระมัดระวังไม่ให้เกิด ความรู้สึกที่อาจจะส่งผลกระทบทางลบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราได้ด้วยในอนาคตนะครับ ผมเองในฐานะกรรมาธิการที่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย เห็นว่ามันมีข้อดี ในการนิรโทษกรรมคดีหนึ่งหนึ่งสองด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างความกลับมาฟื้นความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนกับสถาบันพระมหากษัตริย์หรือการมาส่งเสริมนะครับสถานะที่เป็นกลางทางการเมือง ของสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยแน่นอนนะครับ ผมเข้าใจดีว่าหลายท่านกังวลว่าการนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองจะนำไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหม่ไม่บรรลุเป้าหมายในการนิรโทษกรรม นะครับหรือจะไปส่งเสริมให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์อีกครั้ง นะครับ แต่ ผมเองก็อยากจะให้ท่านสมาชิก ลองพิจารณาอีกมุมหนึ่งว่าถ้าเราไม่นิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองด้วยนั้น เราจะบรรลุเป้าหมายในการคลี่คลายความขัดแย้ง ในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ทางการเมืองในปัจจุบันจริงหรือไม่ ในเมื่อในข้อเท็จจริงปฏิเสธไม่ได้นะครับแม้ว่าจำนวนคดีอาจจะดูน้อย แต่คดีทางการเมืองที่เป็นความขัดแย้งมีการโต้เถียงกัน มีข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีกระบวนการยุติธรรมมีปัญหาไม่ได้รับความไม่ได้รับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพในกระบวนการยุติธรรมอย่างที่ควรจะเป็นนั้นล้วนแล้วแต่ อยู่ที่คดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองทั้งสิ้น ปรากฏการณ์ที่เราถกเถียงกันในสภาเนี่ย ในหลายครั้ง ก็สะท้อนชัดเจนว่าเรื่อง คดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นเป็นความขัดแย้งที่มีนัยยะ สำคัญ อย่างแหลมคม ในการเมืองไทยในปัจจุบัน ดังนั้นหากเราไม่พิจารณานิรโทษกรรมคดีตามหนึ่งหนึ่งสองด้วย นะครับจะ คลี่คลายความขัดแย้งได้จริงหรือไม่ท่านประธานขออีกสักนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นไอ้นี่เป็นถึงเป็นที่มาของข้อเสนอทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งในรายงานของกรรมาธิการนิรโทษกรรม ว่าเอาละ เข้าใจทั้งฝ่ายที่ เห็นว่าควรจะนิรโทษกรรมคดีหนึ่งสองรวมไปทั้งหมดทีเดียวเลย กับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยด้วยเหตุผลต่างๆนะครับเลยเป็นที่มาว่าทางนั้นเรามีพื้นที่ตรงกลางที่พอจะยอมรับ ร่วมกันได้บ้างไหม ก็คือการพิจารณา นิรโทษกรรมคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างมีเงื่อนไข นะครับผมขออนุญาตนะครับอธิบายหน่อยหนึ่งนะครับว่าการพิจารณาอย่างมีเงื่อนไขหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเราให้อำนาจกับคณะกรรมาธิการ คณะกรรมการนิรโทษกรรมที่ตั้งขึ้นมาตามกฎหมายเนี่ย ในการ ตั้งกระบวนการนะครับกำหนดเงื่อนไขกำหนดมาตรการในการพิจารณาเป็นรายคดีว่า คดีตามมาตราหนึ่งสองคดีแต่ละคดีเนี่ยมีรายละเอียดอย่างไรและควรจะให้สิทธิ์ในการพิจารณานิรโทษกรรมหรือไม่
โอเคครับ
นะครับ เช่น รูปธรรมอาจจะเป็นกระบวนการที่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา เพื่อให้ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิด
ท่านสรุปเลยครับสรุปเลยครับ
นะครับ ได้มีโอกาสที่จะแถลงข้อเท็จจริง ว่า เหตุอะไรที่ทำให้พวกเขามีพฤติกรรมแบบนั้นจนถูกดำเนินคดีอะไรเป็นแรงจูงใจทางการเมืองอะไรคือความเชื่ออะไรคือเหตุที่ทำให้เขาเชื่อแบบนั้น
ครับครับ
นะครับเพื่อเป็นโอกาสที่เรารับฟังผู้ที่ถูกกล่าวหา แล้ว ปรับความเข้าใจนะครับลดช่องว่างของความเข้าใจซึ่งกันและกันให้มากที่สุด มีโอกาสให้ผู้ที่มี ให้ผู้ที่ถูกกล่าวหามีโอกาสที่จะสานเสวนากับคนที่เห็นต่างรวมถึงฝ่ายความมั่นคง นะครับรวมถึง รัฐบาลนะครับในการรับฟังเขาในการให้ข้อเท็จจริงอีกด้านแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่แตกต่างกัน และเราอาจจะได้
ครับครับ
ข้อมูลนะครับและความเห็นที่เป็นประโยชน์ในการนำไปสู่การ
สรุปได้เลยครับ
และกุศโลบายเพื่อป้องกัน เหตุ ความขัดแย้ง
ท่าน ท่านท่านสรุปเลยครับ พอแล้ว เพราะว่าเก้านาทีแล้วครับ
ครับผม ก็จะอธิบายว่า สุดท้ายกระบวนการนี้ เราสามารถที่จะนำไปสู่การกำหนดเงื่อนไขได้นะครับว่า ถ้า ยอมที่จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณานิรโทษกรรมจะต้องงดการกระทำการ แบบไหนบ้างในช่วงเวลาที่กำหนดระหว่างนั้นก็พักการดำเนินคดีพักการรับโทษไปก่อน
ครับ
นะครับเมื่อถึงเวลาที่กำหนดก็สามารถนิรโทษกรรมให้อย่างสมบูรณ์ได้มันเป็นพื้นที่
เอาละครับพอแล้วครับ
ตรงกลางนะครับสุดท้ายนะครับขอนิดเดียวครับนาทีเดียวครับท่านประธานครับ อย่างนี้ครับ ผมเสนอให้ลองพิจารณาอีกมุมหนึ่งว่านะครับสำหรับการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทยนั้นเราอาจจะใช้โอกาสนี้นะครับในการเป็น
ครับ
พลิกวิกฤตเป็นโอกาสที่จะปกป้องหรือส่งเสริมความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับครับ
ในสังคมไทยนะครับผมไม่เชื่อว่าเราจะสามารถบรรลุเป้าหมายการปกป้องรักษาสถาบันกษัตริย์
ท่านท่าน พอแล้วครับทุกคนเข้าใจหมดแล้วครับ
ในประชาธิปไตย
ท่านทุกคนเข้าใจหมดแล้วครับท่านใช้เวลาสิบนาทีแล้วครับสองรอบนะครับ
นิดเดียวครับไม่กี่ประโยคครับนะครับผมอยากให้ท่านผู้ที่จงรักภักดีทุกท่านนะครับลองพิจารณาว่าเราจะไม่สามารถบรรลุเป้าหมายของท่านได้ด้วยการมองเห็นประชาชนในราชอาณาจักรของเราเป็นศัตรู
ท่านประธานที่เคารพครับ
ครับเชิญครับเชิญครับมีผู้ประท้วงครับ
ท่านประธานได้ให้เวลาในการอภิปรายนี่ตั้งแต่กำหนดไว้ตั้งเบื้องต้นแล้วครับคนละห้านาทีต่อเวลาแล้วท่านก็ต่อให้แล้วให้ความกรุณาแล้วผมว่าถึงเวลาที่ต้องยุติการชี้แจงได้แล้วครับ
จบแล้วครับจบแล้วครับท่านประธานครับจบแล้วครับ
เดี๋ยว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 ท่านท่านท่านอย่าเพิ่งสวนเขากำลังประท้วงอยู่เชิญครับท่านคือท่านชัยวัฒน์ครับเราให้เวลาห้านาทีท่านใช้มาสิบกว่านาทีแล้วท่านท่านจบได้เลยครับ
ก็ขอ ก็จบแล้วนะครับก็คือแค่จะย้ำว่าอยากจะให้พิจารณาอีกมุมมองหนึ่งนะครับการปกป้องสถาบันมหากษัตริย์ไม่สามารถบรรลุได้ด้วยการทำให้ประชาชนในราชอาณาจักรถูกมองเป็นศัตรูหรือภัยคุกคามไม่ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นทางการเมืองอย่างไรนะครับ
เอาละครับเอาละครับ พอแล้วครับพอแล้วครับครับพอแล้วครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ